สนับสนุน Speak Out ช่วงที่สองฮาจิบังราเมนจำง่ายๆบะหมี่หมายเลขแปด บัตรเดบิตฮัลโหลคิตตี้กสิกรไทย น้ำยาล้างจานไลปอนเอฟ คลีเน็กซ์มอยไว้ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียอย่างมีประสิทธิภาพ มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
เอาของที่จิ๊กเนี่ยไปไว้ไหนกันแน่
จัดเลย จัดเลย
ขโมยของใช่ไหม
อืม
จิ๊กของใช่ไหม
อืม
ชอบอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยมานี่มานี่เลยมานี่เลยเอาของออกมาเดี๋ยวนี้
เออ
เอาของออกมาเอาของมาแหม
ไว้แน่
มาทำเป็นแกล้งท้องเอาของที่ขโมยยัดเข้าไปข้างในใช่ไหมล่ะเอาออกมาเอาออกมาเอาออกมา
เบาๆ I am stomach stomach
ฮะ
Yes stomach
Stomach มันคือท้อง แต่ถ้าจะบอกว่าตั้งครรภ์ให้บอกว่า
อ้าวก็ใช่ไหม
pregnant
คุณตั้งครรภ์คุณ pregnant เหรอฮะ
ของปลอม fake it's fake
It's fake ของปลอม
อ๋อนี่นี่ชอบแอบอ้างว่าท้องแล้วก็เอาของยัดเข้าไปในนี้
ใช่
มีของหรือเปล่า
ควานออกมาควานออกมาถูกไหม
ล้วงเลย โอ้ acting โอ้ดูดูดูโอ้ทำการแสดง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ทำการแสดงแหมนึกว่าเล่นเรื่องมารยาลิษยาอยู่ไงคุณผู้หญิงใจเย็นๆนะเนี่ยดูสิคุณพ่อมันนั่งให้กำลังใจอยู่ข้างนอกด้วย
หมาไหมหมาไหม
ลูกคนก็ไม่ใช่ลูกหมา
อ๋อท้องเหรอท้องเหรอเฮ้ย เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ เด็กเอ้ย นี่ มีมาคลอดในร้านจริงๆด้วยอ่ะ
It's a baby.
นี่ไม่เคยเห็นคางคกคลอดในร้านอ่ะ
ข้างคกคลอดเป็นคน
โอ้โห
โอ้ยคนค่ะไม่ใช่คางคกนี่ลูกคน
โอ้ย
เฮ้ย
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 ทุกคนหยุด
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> ทุกคนไปร่วมงานตอนนี้ไปร่วมหมด <laughs> Put your hands up.
Up and down up and down up
Left and right,
and right left
left and right.
and right
Come on, go. เฮ้ย อะไรของแกเนี่ยผมไม่ได้มาสอนเต้นแอโรบิกหน้าโลตัสนะเว้ย
โอ้เหรอ
นี่คือ การปล้น โอ้โห โอ้โหใช้โทรศัพท์รุ่นดีซะด้วย
กลับมาปล้นก่อนได้ไหมแล้วค่อยเล่นโทรศัพท์โอ้ยไม่ได้เรื่องเลยนอกเรื่องตลอด
Hey, give me all the dough you got, man.
นี่ไงจะเอาโดนัทก็ไม่บอกอ่ะอ่าอ่า
อ่ะยูกัดยูกัดเลยยูกัด
อ่ากันแล้วเด็ด
เดี๋ยวดูยูกัด
อร่อยมากเลยครับ
อืม
เฮ้ย
โอ้ยอะไรของแกเนี่ยเดี๋ยวไปกินทีหลัง
เก็บไว้กินทีหลังด้วย
ผู้ตาย
Give me the door you got, man, the door, man.
ก็ให้ไปแล้วไงโดนัทไง
ก็ กัดแล้วด้วย
เออ
โอ๊ยแก
Not this door, man.
ไอ้สำลีพูดให้มันเข้าใจง่ายๆได้ไหมอ่ะปล้นง่ายๆอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเขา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 ชื่อว่าอะไรนะครับ
สำลี
สำลี
เร็วๆพูดมันง่ายๆหน่อย
โอ้ Your name is Cotton Wool.
Yeah.
<laughs> Oh.
Give me all your money, please.
เออ นั่นน่ะ
อ๋อโถ ที่แท้ก็จะเอาเงิน ก็ไม่บอกตั้งแต่แรก
ขอบคุณมากครับผมจะไป
เร็วๆ
ว้ายจะมาปล้นจะมาปล้นจะมาปล้นเดี๋ยวจะมาปล้น
ไม่มีไม่มี
เขาก็บอก
ไม่มีไม่มีเงินไม่มีเงิน
คุณคุณรู้จักไอ้หมอนี่เหรอครับ You know him?
เนี่ย
คุณเป็นอ๋อ
ทำไมจะไม่รู้จักล่ะ เราสองคนนี่เป็นแก๊งโจร ขาวดำ โอ๊ย
เออนี่
Open the till
โอเค uh, we open till morning. Actually, we open twenty-four seven.
เฮ้ย ฉันเพิ่งจะรู้นะ ว่าเซเว่นอีเลฟเว่นเราอะมีสาขาที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะเนี่ย
โอ้ ยไม่ใช่ว่า twenty-four seven แบบนั้น ก็คือว่าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน เจ็ด วันต่อสัปดาห์ เปิดไม่มีปิดเนี่ยค่ะคุณ
โอ๊ ยไม่ใช่ เราไม่ ได้ถามว่าเปิดถึงกี่โมง
till till morning
คือตำรวจ
หยุด
ฮะ
หยุดหยุดหยุด ใครมีอะไรเอามาให้หมด
เฮ้ย
เป็นตำรวจ
เอาเป็นตำรวจ
มาช่วยมาช่วย
You are
ช่วยค่ะ
มา
you are a cop.
เป็นตำรวจ
เดี๋ยวคุณคือตำรวจ
ใช่
แล้วนั่นคืออะไรอ่ะ
นี่ buddy คู่ขา
เฮ้ย
ผู้ช่วย
ตำรวจสุนัขสุนัขตำรวจ
สุนัขตำรวจไง เค วาย ไง
เคไน
เคนาย
คืออยากจะบอกนะครับว่าตำรวจเนี่ยนะครับกับกับคู่หูคู่ขาของเขาก็มาแล้วเนี่ยนะฮะคือมอบตัวนะครับ turn yourself in turn yourself in ก็คือมอบตัวนะครับอย่าทำอย่างนี้เลยนะ
กล้องวงจรปิดมันเสียไปแล้วอะ
You guys, you have no evidence.
ทำไมอ่ะ
ดูดิด้วยความโง่ของพวกคุณเนี่ยคุณไปซื้อกล้องเนี่ยแล้วคุณมาจองวงจรผิดมึงคุณผิดแล้วมันไม่ได้เปิด
ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้เปิด
นี่นี่ก่อนจะมาอยู่เมืองไทยเนี่ยเรียนรู้ซะหน่อยดิวงจรปิดอ่ะมันเปิดอยู่เว้ย
เออ
หลักฐานก็อยู่นี่ยังไงเรานี่ไงหลักฐานนี่คุณตำรวจดูหน่อยนี่
ไหนไหน
นี่ไง
ถ่ายไว้ตั้งแต่เด็กอ่ะ
ถ่ายไว้หมดเลย
กันฟรอน
คุณตำรวจคะอย่าจับฉันเลยนะ
Hey baby
Don't arrest me อย่าจับฉันไปพักเลยนะ
baby โอ้ยไม่ได้พาไปพักไปโรงพัก
โอ้ยไปโรงพักไม่ได้อะเดี๋ยวหม่อมพ่อหม่อมแม่รู้ว่าฉันเป็นขโมยอะ
นี่เธอ เธอมีหม่อมพ่อหม่อมแม่
ใช่
เธอก็มีฐานะดีนี่ และทำไมยังจะมาขโมยของล่ะฮะ
คุณเนี่ยนะครับทั้งสวยทั้งรวยแบบนี้นะครับแล้วคุณมาขโมยของแบบนี้เนี่ยแสดงว่าคุณเป็นพวกโรคจิตครับ
เออ เออ
เป็นอาการผิดปกติคือ kleptomania ชอบไปขโมยของขโมยของเพื่อความสุขความมันความตื่นเต้นแล้ว
อะไร
ฮะ
อะไร
อะไร
แล้วนอกจากคุณจะขโมยของในร้านนี่นะครับคุณก็มาล้วงผมด้วยครับ
ล้วงอะไร
เฮ้ย
ต้องล้วงอะไร
ล้วงกระเป๋านี่ครับ
โอ้ย
เนี่ย you are a pickpocket แล้ว
อ้าว
เหรอเนี่ย you are a pickpocket and you are a shoplifter เนี่ยครับล้วงกระเป๋าแล้วก็ขโมยของในร้านนี่นะครับ
เออ
โอ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงครับ Next station police station ครับ
เอ้ยผมไม่ได้ไปนั่งรถไฟฟ้าใน station
โอ้ย ไปสอนอเนี่ยก็คือสถานีสถานีตำรวจ
ครับครับยอมครับตำรวจยอมยอม
โอ้ยอย่าอย่าเห่าอย่าเห่า
นี่ ให้หมาเขาเห่าเองไหม
ไป โอ้ย
โชคดี
เนี่ยดูสิครับ พนักงานสมัยนี้ชอบคิดกันอย่างนี้นะครับทำตามความรับผิดชอบนี่ครับแบบ minimum ก็คือ responsibility นะครับ แต่คุณทราบไหมครับว่าเวลาคุณจะไปทำงานนะครับแล้วอยากให้ผลออกมาดีนะครับ แล้วองค์กรได้ดีด้วยนะครับ คุณจะต้องมีความรับผิดชอบระดับสูงกว่า responsibility ซึ่งในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า accountability accountability ก็แปลว่ามีความรับผิดชอบระดับสูงเชกเช่นว่าคุณนั้นนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจนั่นเอง ถ้าคุณเป็นเจ้าของร้านนี้นะครับ คุณจะทำแบบนี้ไหมครับ
ไม่ทำจะบ้าเหรอถามได้ยังไงล่าเราเองเงินเราเองก็ต้องดูแลดีหน่อยสิจะทำอย่างนี้ได้ยังไงเรา
ไม่ เออร้านมันจะได้เจริญก้าวหน้าไง
นั่นไงก็ต้องคิดอย่างนี้สิครับ วันนี้เราอาจจะเป็นลูกจ้างนะครับ แต่เราก็ต้องเนี่ยนะทำให้นะครับเจ้าของของเรานะครับเขาก็ได้ดิบได้ดี แล้วสักวันหนึ่งคุณก็อาจจะเป็นเจ้าของ แล้วเวลาคุณมีลูกน้องคุณก็อยากให้ลูกน้องของคุณนะครับทำแบบนี้กับคุณเหมือนกันใช่ไหมครับ ต้องมี accountability นะครับ ไม่ใช่แค่ responsibility ครับ
ไป
ไปไหน
ไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดแล้วเดี๋ยวเพิ่มแอร์อีกสองตัวแล้วเดี๋ยวไปจ้างพนักงานเนี่ยมาดูแลนะมาดูแลลูกค้าแต่ตรงนี้เอาเงินส่วนตัวของเราเดี๋ยวเราไปขายไตไปไป
ขายเลยนะ
ไปขายไตของเรา
แม่ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสวยขนาดนี้เนี่ยนะจะเป็นโจรได้ยังไงจะเป็นขโมยนะ
เออ ถูกเรามาเล่นเป็นขโมยอย่างนี้เราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะใน Chris Delivery เป็นไงบ้างคะน้องเนย
ครั้งแรกค่ะ สนุกค่ะ แต่ว่าตามมุกไม่ค่อยทันหรอกนะ ตามไม่ทัน
เอา
แต่เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยต้องบอกว่ากล้องวงจรปิดที่สำคัญมากเลยนะ
ใช
ใช่
เออเรื่องขโมยหรือบางทีเรื่องแบบว่าเกิดอาชญากรรมขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นหลักฐานสำคัญได้เพราะฉะนั้นนะ
่
ใช่ใช่
ต้องดูว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
และอีกหนึ่งบทเรียนจากละครของเราวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับเรื่องของการทำงานแบบมี accountability หรือ accountable นะครับเป็นศัพท์ใหม่ที่พี่น้องหลาย
อืม
ๆ ท่านอาจจะเริ่มได้ยินแต่บางทีไม่เข้าใจมันคืออะไรนะครับคือทำงานนอกคือเหนือกว่าแค่ความรับผิดชอบแบบเบสิกที่เราต้องทำนั่นเอง
ค่ะ ตามหน้าที่ อืม
ทำงานนะครับทำงานตั้งใจทำงานนะครับ เราไม่เสียหายอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราจะกลับได้ด้วยนะฮะได้ทั้งประสบการณ์ได้ทั้งนะฮะโอกาสดีๆได้เงินเดือน
ผลงานดีๆ
ผลงานเงินทองนะครับโอ้ยเยอะแยะตำแหน่งอีกนะฮะ
ทำให้ดีก็ไปนะ
ใช่แล้วครับสำหรับคืนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโนกูลิโกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ามาม่าอร่อย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย รถยนต์เชฟโรเลตครูซโยเกิร์ตดัชชี่ เอ ไอ เอส สาม จี น้ำยาล้างจานไลปอน F Oriental Princess แล้วก็ยางมิชลินนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วสำหรับคืนนี้นะครับ เราทั้งสี่คนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกับรายการ Chris Delivery ใหม่ในคืนวันศุกร์หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ